อ่ะวันนี้เราก็มาเตรียมขิงกันก่อนละกัน เย็นจ้า หั่นขิงจ้า เราก็จะมาหั่นขิงกันไว้ก่อนเลยจ้ะ อืม แกะ ดูแกะยากเนาะ อืม ตู้เย็นก็เย็นจัด ขิงฉันนี่แบบจะฟรีซแล้วจ้ะ อ่ะ ล้างเลย ล้างน้องให้สะอาดนะ ล้างหลายๆรอบหน่อย เพราะว่าขิงเนี่ยมันจะมีเศษดิน อยู่ตามซอกๆหลืบๆของน้องเขาอะนะ ก็แบบล้างขัดให้สะอาดเลย นี่ เป็นไง สะอาดไหม สะอาดสุดๆ โห สะอาดกว่านี้ไม่ได้อีกละ แล้วก็ปอกเปลือกน้อง ปอกแค่แบบเบาๆนะ ปอก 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 ขูดขูด ขูดขูดเข้าไป อืม อย่างนั้นแหละ เนี่ย เราก็ขูดน้อง เราก็จะมาซอยนะจ๊ะ ไม่ต้องบางมากก็ได้ ซอยไปเลย นี่ โปรไหม ดูโปรป่ะ เออ เป็นไง โปรสุดๆ ซอยขิง อืม ซอยไว้ โหดมาก โหดจริงๆ ซอยน้องเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยจ้า นี่สวยงาม ใช่ไหม อืม แล้วก็แช่ไว้ก่อน แล้วพรุ่งนี้เราค่อยมาทำการผัดกันน้องนะจ๊ะ อืม นี่ใส่ตู้เย็นเลย บายบาย เช้ามาก็อ่ะ หั่นหมู หมูนี้ก็จะแบบแข็งหน่อย ก็แช่น้ำไว้ก่อนเลย เพราะเราใส่ช่องฟรีซเอาไว้ น้องก็จะแบบยังไม่ค่อยนี่ดี แต่ว่าน้องจะหั่นง่ายอยู่นะ น้องไม่ได้แข็งนะ แต่แบบกำลังหั่นได้ หั่นสวย อืม แล้วเราก็จะไปหมักน้องจ้ะ อ่า แยกน้องหน่อย น้องรักกัน ก็เหมือนเดิมเลย หมัก อืม ซีอิ๊วขาว ฝาขาว ฝาเขียว รสดี หมักน้องไว้สักพักหนึ่ง ขอพริกไทยนิดนึงด้วยจ้า แล้วก็น้ำตาลปี๊บหน่อย แล้วก็ คนน้องเลย นี่ คนไปเลยจ้า คลุกๆเคล้าๆให้น้องเข้ากัน เป็นไง โอ้ย หมูหมักของฉัน รอน้องแป๊บนึงก่อน ไปเอาขิงเราออกมา ขิงของเราเนี่ยนะ พอเอาออกมาเราก็จะมาเอามาแบบ ล้างเกลือเพื่อแบบลดความเผ็ดของน้องหน่อย ถ้าเราไม่ล้างเกลือน้องก็จะเผ็ดมาก เราก็จะใส่เกลือลงไปเลย แล้วก็ขยำขยำน้อง แล้วเราก็จะล้างน้ำเปล่านะ ขยำไปเลยจ้า ไม่ต้องกลัวน้องเจ็บนะ อ่ะ ได้แล้วมั้ง เราก็ล้างน้ำเลยจ้า น้องจะได้ไม่เผ็ดเกินไป อืม เสร็จละ ต้นหอมผักชี ผักวิเศษของฉัน ใส่แล้วอาหารจะดูน่ากินขึ้นร้อยเท่าพันเท่า ล้างให้สะอาดนะจ๊ะ แยกกอน้องออกด้วย นี่ ตั้งกระทะเลย ใส่น้ำมันนิดนึง แล้วก็กระเทียม ผัดเลยจ้า พอกระเทียมเราเริ่มจะเหลือง เราก็ใส่หมูที่เราหมักลงไป เป็นไง อ่า เติมน้ำเปล่าไปหน่อยนึง เราจะไม่ใช้น้ำมันเยอะเนาะ แล้วก็ตามด้วยขิงน้อย แล้วก็น้ำ เติมอีกนิดนึง เพราะว่าหมูหมักมันไม่พอหรอก เติมไป นั่นแหละ เราก็จะใช้น้ำแทนนะ แล้วก็จะใส่พวกราก ตรงปลายต้นของมันก่อน ต้นหอมผักชี เพราะน้องจะแข็ง แต่เราซอยน้องมาแบบบางแล้วแหละ อืม โอเคละ น้องเริ่มสุกก็ใส่ได้เลย ต้นหอมผักชี แล้วเราก็จะผัดน้องอีกนิดนึง ให้พอน้องสลด ก็จะเป็นอันเสร็จ นี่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  ได้ละ ปิดแก๊ส เดี๋ยวโดนแม่บ่น นี่เป็นไง เราก็จะตักไปจ้า กินที่ที่ทำงาน ไม่เน้นข้าวแต่เราเน้นกับ <laughs> เราใส่ฝั่งเยอะ เราใส่ฝั่งเยอะ ข้าวเราใส่ฝั่งน้อย อ่ะ ได้แล้ว อืม ตักข้าว นิดเดียวพอ เสร็จแล้ว ใส่ถุงจ้า เตรียมไปทำงานแล้ว นี่แน่ ถุงใบน้อยของฉัน เป็นไง แล้วก็ขโมยไข่ต้มแม่มาด้วยนะประเด็น นี่เราก็ตักมะเขือเจ๊อ้วนกับออฟด้วย
ผัดขิงผัดขิง
ไหนไหนผัดขิง
ผัดขิงผัดขิง
เป็นไง นี่ผัดขิง
พี่สาวผัดมาให้กิน
จริงเหรอ ไหนชิมสิ
อ่ะรีวิวกันหน่อยจ้า
ไม่น้อยนะก็ไม่น้อยนะนะ เราจะมาลองชิมกันเลยนะคะ ขิงก่อนๆนะคะ
ขิงแก่
อืมขิงแก่แม่ปลาช่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้ ขอคำใหญ่ๆแล้วกันนะ คุณแม่ว่าเอานะเนี่ย อืม
เค็ม
อืม ไม่เค็ม แต่ขิงคือเผ็ดร้อนมาก จะบอกว่า โอเค ไม่ได้ตอแหลด้วยอืมอร่อยมากคำนี้ออกอากาศไม่ได้ด้วย
ใช้ได้ใช่ปะใช้ได้ใช่ปะ ใช้ได้ ไหนน้องออฟ
อืม
น้องออฟอย่าเพิ่งน้องออฟชิมผัดขิงก่อน
กินผัดขิงก่อน ซื้อแฮมมาอีกแล้ว
เร็วเร็ว
บอกไม่ให้ซื้อแฮมซื้อแฮมมาให้กู
เร็ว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 ผัดขิงก่อน
กินเลยได้ไหมไม่ต้องใช้ข้าว ได้เพราะคืออร่อย
อืมอืมอืมผมเห็นนะ
จากนั้นเราก็ ถึงตาเราละ เราก็มานั่งกินผัดขิงของเรา นี่แน่ คำใหญ่ๆเลย อ่ำอุ้ย ฟิน นี่ไข่ต้มที่ขโมยแม่มาจ้ะ แฮ่ๆไม่ได้ขโมยหรอกที่จริงแม่ต้มเผื่อ อันนี้แม่บอกอันนี้ไม่สุกของแม่มันคือสุกนะลูกเนี่ยอืม ไข่เป็ดไข่เป็ดนะจ๊ะไข่เป็ดนะ อืม สุดยอด โอ้โหกินคู่กันคือดีงามอืมอร่อย อืม มีความสุข กับการกินผัดขิง อืมอร่อยมากหมดกล่อง หมดละ ไปแล้วนะบ๊ายบายอืม